แท้งแท้งบุตรนะคะตายคลอด
ครับ อ๋อ อ๋อฮะฮะ
นะคะแล้วที่มีชีวิตอยู่ในใน
ครับ
ในแอเรียที่มี
ครับ
มลภาวะตรงนี้ลูกแม้นรอดออกมาก็เออ
ครับ
นะคะค่ะ
ฟังอย่างนี้ฮะอาจารย์ฮะพี่ด้วยความเคารพพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะพี่น้องประชาชนจะตกใจไหมเราเราสามารถที่จะสะท้อนบอกความเป็นจริงให้กับพี่น้องประชาชน
ให้ตกใจสิคะเพราะทุกวันนี้มัวแต่ฝัน
อ๋อฮะ ไม่ได้นะฮะ
ฝันว่า
อร่อย
ประเทศไทยยังยังยังอยู่ดียังรับประทานอาหารที่ที่ไม่มีมลพิษปนเปื้อน
อืม ครับ
ยังฝันยังฝันแล้วก็นินทาว่าดร.มาลีรัตน์พูดโกหก
โอ้ฮะ
ว่า มันมันไม่ได้เป็นไปตามนั้น
ครับ
ค่ะ
บังเอิญอาจารย์เป็นคุณแม่คุณหมอด้วยนะฮะก็ก็คงจะมีความชำนาญในเรื่องนี้อาจารย์ครับเรามาโฟกัสวันนี้กันนะครับในเรื่องของพิษภัยซึ่งเขาเรียกเป็นภัยที่เราไม่รู้สึกตัวเลยก็เรียกเป็นภัยที่ซึมมาเรื่อยๆจากการใช้
ค่ะ ค่ะ
พัดพัดพัดเขาเรียกฮะพัสดุภัณฑ์นะพัสดุภัณฑ์ที่เรียกพลาสติกเนี่ยแหละครับนะฮะอย่างตัวนี้ฮะนะฮะก็ขออนุญาตนะฮะอันนี้ไม่มียี่ห้อนะครับก็อาจารย์อยากจะพูดถึงพิษภัยของพลาสติกอย่างไรบ้างครับเชิญฮะ
พลาสติก ค่ะ ค่ะ นี่เขาเรียกพลาสติกมหาภัย
มหาภัยด้วยนะฮะ
ค่ะนะคะ ก่อนก่อนก่อนอื่นเนี่ยนะคะเราเรามีอยู่นิดนึงตรงที่
ครับ ครับเชิญฮะอาจารย์
พุทธมณฑลสายสองที่กำลังสำรวจ
อ๋อชาวบ้าน ครับ
นะฮะอันเนี้ยประชาชนได้ได้ฟ้องศาลปกครองแล้วนะ
อืม
แล้วก็ ไอการทำไอไออีเนี่ยนะคะก็ทำหลอกหลอก
หนังสืออ่าฮะ
หลอก
อ๋อ
หลอกก็เหมือนกับทำนิคมอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมทุกแห่งก็หลอกทั้งนั้นนะคะ
ครับ
หลอกเหมือนกันแล้วก็เขาฟ้องฟ้องไปที่ศาลปกครองแล้วนะคะ
มีผลสรุปเป็นอย่างไรอาจารย์
ยังไม่สรุปนะคะแล้วก็
ครับ
ทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็มาออกหน้ารับแทนบริษัทไอ้เนี่ยบริษัทบิต้าเนี่ยนะคะกรม
อืม
กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติออกหน้ารับแทนบริษัทสำรวจอะ
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ไอ้หนังสือเนี่ยที่จากสำรวจแล้วเนี่ยผลเอไอเป็นยังไงจะต้องส่งถึงประชาชนที่ที่มาร่วมฟังใช่ไหม
ครับ ครับ
ปรากฏก็ไม่ส่ง
อืม
อย่างเงี้ยนะคะอ่า
คล้ายๆว่าเรื่องตกไปหรือเปล่าอาจารย์อารมณ์นั้นหรือเปล่าฮะหรือก็เราก็ยื่นกันไปขยันยื่นกันไป
ค่ะ
แล้วฟังดูแล้วเรื่องก็ดูเงียบๆไป
ค่ะมันก็
เราจะสะท้อนยังไงดีฮะสะท้อนว่าเออณวันนี้เนี่ยเรื่องที่ความทุกข์ใจผมเข้าใจว่าคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยคงนอนไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะฮะนอนหมายถึงว่าอาจจะกังวลใจว่าพิษภัยมันเข้ามาคืบคลานตัวตัวเขาเนี่ยค่อนข้างมาก
เจาะเครื่องเครื่องมือเจาะ
ครับ
สำรวจน้ำมันเนี่ยนะคะก็สำรวจแก๊สเนี่ย
ครับ
ต้องใช้กัมมันตภาพรังสีนะ
อ๋อ
แล้วก็สารสารอันตรายอื่นๆอีก
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าต่างประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
เขาเขาจะต้อง
ครับ
อพยพประชาชนค่ะที่จะค่ะ
อาจารย์ครับ ครับผมขอบพระคุณมากครับอาจารย์นะพอดีเรากำลังเราโฟกัสไปที่ภูเก็ตนิดหนึ่งนะอาจารย์เดี๋ยวกลับมาตรงนี้ต่อนะครับคุณผู้ชมครับเราตอนนี้เราจะสัมภาษณ์สดนะฮะพิษภัยของปัญหา
ค่ะ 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 ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะพลาสติกรวมทั้งสิ่งที่จะทำให้ในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนนั้นได้รับผลกระทบนะฮะเรามีสายสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์จากจังหวัดภูเก็ตนะฮะ สถานีวิทยุมิ่งมงคลเขานั่งเกิดจังหวัดภูเก็ตแล้วก็สถานีวิทยุราชนครินทร์นะฮะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดสองห้า เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า อาจารย์สันวัน ณวิชัยกุลสวัสดีครับอาจารย์สันครับ
สวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้อยู่ครับผมตอนนี้เราอยู่กับท่านดรมารีรัตน์ เอี้ยวสกุลนะครับแล้วก็อาจารย์ประเสริฐ เลิศยโสครับ
ครับ
นะครับพิษภัยที่เราได้รับผลกระทบนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวในขณะเดียวกันก็เป็นเมืองอุตสาหกรรมในบางจุดนะครับตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านทั้งสอง และก็พิธีกรด้วยนะครับ
ครับสวัสดี
ครับ
และคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม คือจริงๆแล้วเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมนี่ถ้าว่าทางชายฝั่งทะเลส่วนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีผลกระทบกับ สัตว์ทะเลที่เห็นชัดๆนะครับ
โอ้ฮะ
สัตว์ทะเลนี่จะมีผลกระทบกับไอ้พวกโรงงานพวกนี้น้ำเสียที่ปล่อยลงถึงจะลักปล่อยลงก็ตามนะครับแต่เราถือว่าก็โรงงานเป็นผู้ปล่อย
ครับ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าโรงงานปล่อยหรอกแต่ว่ามันอาจจะบางทีเวลาน้ำมาอะไรเขาก็ปล่อยพร้อมกับน้ำมาพวกนี้ก็เลยถือโอกาสตรงนี้
ครับ
แล้วก็มันมีผลกระทบทำให้แถวชายฝั่ง ชายทะเลตรงนี้อย่าว่ากระทบกับสัตว์ทะเลเลยครับแม้แต่นักท่องเที่ยวก็บางทีก็มีผลนะครับ
ครับ มีมีมีตำแหน่งพื้นที่ไหมฮะที่แลดูว่าน่าจะได้รับผลกระทบจากอุตสาหกรรมพอสมควร
เอ่อถ้าพูดขึ้นมาตำแหน่งพื้นที่ตามเกาะภูเก็ตนี่มันแทบจะทุกที่นะครับ
อ๋อเหรอฮะโอ้น่าตกใจครับ
ครับครับ แทบจะทุกที่ครับที่เขาปล่อยไปเนี่ยแต่เราเราพูดตามที่ชัดๆก็มีแถวป่าตองก็ชัดพอสมควร
ครับ ครับ
ครับแม้แต่โรงแรมโรงเริมโรงงานก็ตามนะครับ
ครับ
ก็มีน้ำเสียที่ลงไปนี่ก็ส่วนใหญ่จะมีผลเกี่ยวกับการกระทบทั้งนั้นนะครับ
ครับหน่วยงานที่กำกับดูแลแล้วก็รับผิดชอบในเรื่องของการตรวจสอบนะฮะการปล่อยน้ำเสียเขามีการเตรียมการในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
แล้วก็ การบำบัดน้ำเสียเขาก็มีการกระทำของเขาอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็การตรวจสอบก็มีประจำแต่ว่ามันอย่างว่านะมันต้องมีการ เอ่อลอด ไปบ้างนะ
<laughs>
เอ่อมันเล็ดลอดนะครับอะไรเขาเรียก <laughs> เออ
ครับ ตะแกรงมันห่างหรือเปล่าฮะอาจารย์
ฮะ
ตะแกรงมันห่างไปหรือเปล่าเลยเล็ดลอดออกมาได้
อ่าอ่ามันธรรมดาธรรมดาครับ
ครับอ๋อ
ไม่ไม่รู้เป็นไงเหมือนผมสมมุติว่าเวลาถ้าผมจะเป็นนักกฎหมายคนหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เวลาผมอยู่ของหน่วยงานราชการเนี่ย หรือว่าเป็นหน่วยงานที่เป็นสถาบันให้ผมเป็นนักกฎหมายอยู่สถาบันผมเป็นนัก กฎหมายที่เก่งขึ้นชื่อลือชา
ครับ
เวลาถ้าหากว่าผมเปลี่ยนไปอยู่ตามหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ แล้วก็หน่วยงานรัฐวิสาหกิจถ้าเกิดมี กรณีที่ว่าต้องมาโต้เถียงกันกับบริษัทลูกซึ่งเป็นบริษัทเอกชนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วผมนักกฎหมายมือหนึ่งของผมเนี่ยกลายเป็นว่าผมต้องไปแพ้นักกฎหมายของบริษัท ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรครับ
อืม ครับ
ผมคิดว่าถ้าในใจผมเอ๊ะหรือว่าผมจะฟอกเงินดีไหมผมยอมแพ้เพื่อให้เงินไปอยู่ที่บริษัทดีไหม
<laughs> ครับผมอาจารย์สันครับ
แล้วเดี๋ยวก็มาแบ่งกันอย่างนี้
ตอนนี้ปัญหาเรื่องขยะมูลฝอยหรือการเขาเรียกการทำลายขยะมูลฝอยเป็นข้อน่ากังวลใจอย่างไรบ้างครับในพื้นที่ภูเก็ตครับ
ขยะนี่เผากันจริงๆแล้วเผากันไม่ทันนะก็ตอนนี้เราเพิ่มเตาในจังหวัดภูเก็ตนี่เพิ่มเตาเผานะครับ
เผาไม่ทันนะฮะ ครับ
เป็นตั้งกี่ร้อยตันห้าร้อยตันต่อวันก็ยังไม่พอนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าที่เดิมๆเก่าๆยังมีกลบฝังกันอยู่ก็ตามเก็บกันไม่ทันถมกันไม่ทันเพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้วประชากรในภูเก็ตนั้นมันมีไม่มาก
ครับ
แต่มันประชากรแฝงมันมากไอ้การที่เขาจะมาเฉลี่ยตรงนี้การจัดเก็บตรงนี้เขาก็คิดตามจำนวนประชากรที่อยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าประชากรที่แฝงมาไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจะเป็นพม่าเป็นเขมรที่เข้ามาอยู่เยอะนี่ครับเป็น
ครับอาจารย์ฮะ
มากกว่าประชากรตัวจริงนะครับ
ครับอาจารย์สันครับขออนุญาตฮะ เสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับมาเป็นนักท่องเที่ยวอาจารย์เป็นคนภูเก็ตอยู่แล้วนะครับได้ได้พูดคุยกับพี่น้องชาวต่างชาติได้รับเสียงสะท้อนที่เขารู้สึกกังวลใจทางด้านไหนบ้างครับ
ครับผม เขารู้สึกรู้สึกว่าจะเป็นเรื่อง กลิ่น เรื่องน้ำทะเลพวกนี้นะครับเวลาเขาจะไปเล่นน้ำทะเลเขาเป็นห่วง
ครับ
เพราะว่าฝรั่งนี่เขาห่วงมากครับเรื่อง น้ำทะเลเรื่องอาหารการกินเขาชอบมากินซีฟู้ดกันที่นี่ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับเขากลัวไอ้พวกสารตะกั่วที่โรงงานมันปล่อยลงเนี้ยครับ
ครับ สารตะกั่วนะฮะ
สารตะกั่วพวกนี้มีมากครับ
ครับ ครับนะครับ
แล้วก็ไอ้เราไม่ชำนาญเรื่องสารตะกั่ว <laughs> ไม่ชำนาญเรื่องการตรวจสอบด้วยครับ
ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฮะอาจารย์ครับเราพอจะบอกได้ไหมครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นได้ติดตามแล้วก็ได้ให้คำแนะนำนะฮะหรือมีการปรับโทษหรือมีการกำชับพิเศษอย่างไรบ้างครับ
เออแล้วก็ไอ้ พิษทางอากาศ เออผมว่าเขาก็ยังมีแบบเดิมของเขานะครับคือไม่ได้มีกระตือรือร้นการเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ จริงๆมันต้องมีการกวดขันที่เข้มงวดขึ้นกว่าเดิมในเมื่อนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นประชากรเยอะขึ้นเนี่ยนะ
ครับ
อะไรทำนองนี้นะครับ
สารตะสารตะกั่วจากที่ไหน
ครับ สารสารตะกั่วจากไหนนะครับ
สารตะกั่วผมว่าน่าจะมาจากโรงงานใช่มากกว่าหรือเปล่านะครับ
อ๋อ
โรโรงงานอะไรคะ
โรงงานที่นี่มันมีหลายโรงงานแต่ ผมคงจะไม่เอ่ยชื่อโรงงานนะครับ
โอเคครับ
เป็นโรงงานเกี่ยวกับจะเป็นพวกโรงงานพวกปลากระป๋องเป็นโรงงานทำ
อ๋อฮะเกี่ยว
พวกโรงอาหารสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับ
กับ ครับอาจารย์ครับเวลาของเราหมดจริงๆนะฮะพี่น้องชาวภูเก็ตนะฮะที่ดูรายการเราอยู่นะครับยังไงก็รักพื้นที่นะฮะแล้วก็ช่วยกันเฝ้าระวังนะครับยังไงต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวภูเก็ตด้วยรวมทั้งอาจารย์สันวรรณวิชัยกุลนะฮะหรือดีเจเจียวจ้าวนะครับจากสถานีวิทยุ
แล้วก็ ครับครับผม ครับครับ ครับ
มิ่งมงคลเขานางเกิดจังหวัดภูเก็ตนะฮะอาจารย์นะขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านทั้งสามสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะอาจารย์นะได้ประโยชน์มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะกลับมาว่ากันต่อในช่วงเบรกหน้ากับ News and Talk สักครู่เดียวครับ